ใดก็ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถไปลงสมัครเวียกได้เนาะบางที่อาจจะเห็นน้องน้อยอยู่หันก่อนหมู่
พี่น้อง โอกาสพ่อแม่พี่น้องชาวลาวมาฮอดแล้วพี่น้อง โอกาสหยังเด้เพิ่นสิว่าเนาะ โอกาสมาฮอดลาวแล้ว โอกาสหยังก็มาเบิ่งมาฟังนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้นะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้เนาะเฮาก็มีข่าวดีสิมาบอกพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเนาะพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นยังบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็แบบว่าเฮาก็เห็นคนลาวหลายคนไปมาแล้วพี่น้อง เนาะก็เลยสิมาเล่าสู่ฟังเผื่อว่าผู้ใดเพิ่นอยากไปพี่น้องมื้อนี้เนาะ
น้องน้อยอยากไป
ไปได้เลยเพราะว่าเพิ่นรับจำนวนหลายพี่น้อง ก็คือรับคนงานลาวไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีพี่น้อง
โอ้เกาหลีว่ะ
กะ เฮาน่ะเห็นเอื้อยคนหนึ่งเนาะเพิ่นอยู่สะหวันนะเขตนี่แหละเพิ่นน่ะรีวิวเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่อันเกาหลีนะเป็นงานอัน งานเฮ็ดสวนนี่แหละพี่น้องก็ซึ่งว่าเป็นเวียกที่เฮามักเดะ
แม่น
มักแต่ว่าน้องโตเกียวอยากเฮ็ดอ่างานอันหนึ่งก็คืองานเก็บผลไม้ เก็บผลไม้พี่น้อง ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ประกาศรับเนาะประกาศรับให้อันไปอยู่ลาวก็ประกาศคือกัน แต่ว่าอันนี้หาปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นบริษัทมาโดยตรงเลยพี่น้อง
อื
ก็คืออยู่ในเมืองเฮานี่เอง
ม
เป็นเมืองอุทุมพรเด้อพี่น้องเพิ่นสิมาเปิดรับสมัครเลย
อ๋อ
เดือนสิบเอ็ดนี้
โอ้
เพิ่นสิมาสัมภาษณ์เองเลยพี่น้อง กะผู้ที่อันว่าสิไปก็เอามาเตรียมตัว เตรียมตัวก็คือ อันเรียนภาษาเกาหลีพื้นฐาน
อ๋อ
แล้วเพิ่นสิมาสัมภาษณ์เนาะ
안녕하세요
แล้วก็เฮาก็เห็นคนไปแต่ว่ามันใช้อันเพิ่นเอิ้นอิหยัง
พาสปอร์ตเหรอ
ใช้อัน
ใช้เงินบ่
เงินใช้เงินพี่น้อง
อืมใช้เงินเราเอง
บางคนบ่มีทุน
อ๋อ
บ่มีทุนเอาเงินบริษัทก่อนก็ได้เพิ่นว่าค่ะ
อืม
ใครแน่พี่น้องปลอดภัย
อืม
ก็เลยมาบอกต่อผู้ใดอยากไปไปสมัครเด้อพี่น้อง สองเมืองที่เพิ่นสิลงมาเปิดรับสมัครก็คือเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะแล้วก็เมืองสองคอนเนาะพี่น้องไปสมัครได้เลย
อืม เพิ่นต้องการจำนวนหลายบ่
คู่ผัวเมียนี่ก็จำนวนหลาย ถ้าว่าเป็นผู้หญิงแบบคนเดียวค่ะจำนวนจักคนว่าห้าร้อยคนบ่โอ้โหถือว่าหลายเด้อพี่น้อง
ไปเป็นคู่ดีที่สุดพี่น้อง เพราะว่าเงินเดือนสองคนรวมกันเนาะ
น้องน้อยไปคู่ใครอะ
เดี๋ยวหาคู่ก่อนพี่น้อง หาคู่ไปก่อน <laughs> เพราะว่าแบบเนาะพี่น้องบางที่ เฮาสามคนก็เริ่มอายุหลายขึ้นแล้วเนาะเฮาก็ต้องไปใช้ชีวิตของไผของมันพี่น้องต่อไป ก็อาจสิบ่แน่เนาะปีหน้าหรือว่าปีใดเนาะเฮาอาจจะได้ แยกย้ายกันไปเติบโตพี่น้องเอ้ย
อืม เพราะว่าหยัง YouTube มันก็บ่ได้แน่นอนเด้พี่น้อง คือคุมื้อนี้ก็อีหล้าอีเหลือ
อืม อีหลีพี่น้อง
ค่าอยู่ค่ากินแหน่ ขนาดว่าแนวอยู่แนวกินน่ะ หานำ ซื้อนำ แบบว่าบ่ได้ซื้ออย่างเดียวนะพี่น้อง
แม่น
อืม ก็ยังบ่อยากกุ้มกินว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวน้องน้อยสิฝากเงินมาให้อันค่าไฟเนาะเพราะว่า
ค่าไฟแพง
แม่ว่านะเพิ่นน้อยอีตนเพิ่นได้เพิ่นน่ะเบิ่งนั่นทีวีก็เบิ่งบ่อยากดนพี่น้องเพราะว่า
พี่น้อง
ย้านค่าไฟแพงแพง
ตั้งแต่อันข่าวค่าไฟอัน แพงค่ะแม่หวาน่ะ บ่ค่อยได้เบิ่งทีวี แล้วก็ บ่ค่อยเปิดพัดลม
แม่น
เราจะบ่ค่อยใช้ไฟเลย คือน้องโตเกียวมีไฟโซลาร์เซลล์เหลืองเนาะ กลางคืนน่ะเปิดไฟโซลาร์เซลล์เหลืองเอาพี่น้อง ค่าไฟอะแพงแรงแม่หวาหาจนคิดหนักพี่น้องคิดหลายเรื่องนี้เลย คิดหลายเรื่องค่าไฟแพงย้านค่าไฟแพงเพิ่นเพราะว่า คนที่จดอันหม้อหม้อไฟอะนะพี่น้องเพิ่นมา
แม่น
มาบอกถึงบ้าน ว่า ค่าไฟว่าอันไฟบ้านเราน่ะใช้หยังแหน่คือใช้หลายค่าไฟคือแพงแท้เดือนนี้หั้นนะพี่น้อง แม่เพิ่นก็เลยแบบ คิดหลาย เรื่องนี้ค่ะ
หว่างช่วงหลังๆหว่างอาทิตย์หลัง
อืม
แฮ่งกินกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่อยากหลับแม่ว่า
แม่น คิดหลายเรื่องค่าไฟแพง แม่ว่าบ่แม่นว่าสิฮอดอัน ล้านล้านกีบพู้นบ่เงินบาทประมาณ ประมาณพันเก้าสองพันพี่น้อง ถือว่าแพงได้ส่ำนะ ค่าพังเบิ่งค่าไฟเดือนนี้เนาะพี่น้อง ที่เพิ่นว่าเดือนนี้แหละสิแพง มันสิราคาเท่าใด แต่ว่า เราก็คิดว่าเป็นนำได แม่เพิ่นคิดว่าเป็นนำไดอัน ที่เราซื้อมาแต่ไทยบ่ไดมันแรงนะพี่น้อง
อืม
แล้วมันกินไฟหลายบ่เพิ่นเว้าว่า กงเตอร์ไฟเราหั้นนะหม้อนับไฟเราน่ะมันมันไวผิดปกติเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า มาแจ้งเราไว้ ว่าค่าไฟสิแพงนะพี่น้อง
ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ คันไผสิไปเกาหลีก็ชวนน้องน้อยแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> น้องน้อยสิได้มีหมู่ไป
แม่น คันไปแล้วไปแบบเป็นหมู่ มีหมู่ไป
แต่บ่ต้องห่วงน้องน้อยบ่หายไปแน่นอนเนาะน้องน้อยสิทยอยถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง
ขออนุญาตใช้มือพี่น้อง
คือทางฝั่งไทยนะ ส่วนหลายเพิ่นสิอยู่เกาหลีกับอิสราเอล
แต่ว่าคุมื้อนี้ค่ะอยู่ไทยเพิ่นบ่อยากไปอั่นเกาหลีแล้ว มันได้น้อย เพิ่นอยากไปอิสราเอลค่าแรงหลายแรง
อืม สุดยอด
แม่น
อิสราเอลเนี่ย เป็นเมืองแห่งหมากไม้เลยแหละ
แต่ว่า มันอันตรายเดะมันเสี่ยง
เสี่ยงก็จำเป็นแล้วเนาะพี่น้อง
มันเสี่ยง
อยู่บ้านเราแบบ ทั้งเสี่ยงทั้งบ่มีเงิน
คือว่าอิสราเอลอะเพิ่นสิเน้นติดผู้ชายเลยเนาะเพราะว่าหยัง
แม่น
เคยเบิ่งคลิปคนคนไทยเนี่ยเพิ่นอยู่อิสราเอลเพิ่นไปถ่ายลงค่ะ
อืม
อยู่ตามป่าตามหยังตามสวนนะคือป่าเนาะ
แม่นแหละ
อืม
ไปเกาหลีก็ได้พี่น้อง
เกาหลีแหละผู้หญิงแล้ว
อันยองฮาเซโย
ไปเก็บหมากไม้พี่น้องเลย อันนี้สนับสนุนเลยอันนี้ แต่ว่าเถ้าแก่เพิ่นก็ให้กินนะนะพี่น้อง เก็บเชอร์รี่เก็บลูกพริกเก็บแอปเปิ้ลนะพี่น้องอือสุดยอดเลยเก็บสตรอเบอรี่
แอปเปิลเนาะ มื้อนี้ทางข้างทางข้างหน้าเรานี่เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง เสียงดังขนาด
แม่น ปั่นไปแล้วหอบหนึ่ง ตอนนี้กับพามูดอีกแล้วพี่น้องเลย ใครที่เกี่ยวข้าวนะเกี่ยวมีแต่เกี่ยวอันกำ คันเกี่ยวอัน เกี่ยวตอนเช้าหรือตอนแลงเก็บข้าวเลยพี่น้องเลย เพราะว่าฝนตกทุกมื้อเนาะช่วงนี้ค่ะ
แม่น
เกี่ยวแล้วต้องเก็บเลย น้องคือบุกินกระปูเนี่ยกินแค่ติกะมัน อนาคตก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยคนเฮาเนาะ
บ่รู้เลย
อนาคตเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนแล้วก็ บ่ฮู้ว่าอนาคตเราสิเป็นแนวใด
แม่น แต่ว่าเราสองคนนะแต่กี้นะเคยเว้ากันว่าอยากไปเกาหลี
สิไปเกาหลี สิไปเฮ็ดเวียกเกาหลีสองคนเลย แต่ก่อน
แต่บ่รู้ว่าสิไปจั่งใดเนาะ เพราะว่าแต่กี้อะบ่ได้มีเปิดรับสมัครแบบนี้
อ่า
เคยเว้าไว้ว่า โอ้ยว่า ไปนำเดียวแหละ เก็บเงินแล้วสิมาเฮ็ด อั่น พวกเกษตรนี่แหละพี่น้อง
เอาไปหาทุนหาทุนแบบ หาทุนมาทำแบบ เกษตรพอเพียงแบบ ให้มันยืนยาวลงทุนอะนะพี่น้องมาลงทุนทำนู่นทำนี่ซั่นซะ
แม่น
น้องกินแม่กระปู
ปูม้า
คันมีหมู่แล้วก็พ่อไปพี่น้องเอ้ย
อืม แต่ว่าหมู่ส่วนหลายน่ะเพิ่นไปไทยเบิดแล้ว
อันว่าบ่ได้เดะ จักได้ยินไผว่าสิไปเกาหลีอันพี่น้องเฮาเนี่ยไอ้ทึม
หึ
อันพี่น้องทางบ้านแม่หวายเด้พี่น้องเพิ่นว่าสิไปเกาหลี
แม่น
นี่แหละเพิ่นมาเปิดรับสมัครแล้ว ผู้ใดอยากไปก็มาสมัครอยู่อันเมืองเฮาได้เลยเนาะอยู่เซโนเนี่ย
แม่น
บอกอ้ายเว้า ไปก็ตั้งใจเก็บเงินเก็บคำก็ได้อีหลีแหละเพราะว่าหยังอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นไปแล้วเพิ่นสิรีวิวอันลงหั้นหลายพี่น้องเพิ่นว่า ไปแล้วก็ส่งเงินมาสร้างบ้านแล้วก็ซื้อที่ดินแล้วก็ซื้อรถพี่น้องเอ้ยก็ได้เป็นเป็นก้อนได้เงินเป็นก้อนหั้นนะถ้าว่าเรามีเป้าหมายเราไปน่ะได้แน่นอน
ไปนำหมู่ก็บ่เท่าไปกับแฟนหรือว่าผัวเมียพี่น้อง
ครอบครัวเนาะ
มันบ่ยั่งยืนนะไปกับหมู่
อืม
บางทีผิดกัน หนีปะกันนี่แหละ
ผัวเมียคือกัน แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งนะในในอันโซเชียลเนี่ยพี่น้อง เพิ่นน่ะคบกับผู้ชายคนหนึ่งมาสี่ปีห้าปี และครอบครัวทางฝ่ายหญิงน่ะก็บ่ได้รวยเนาะแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วก็เป็นลูกสาวกกเนาะ
อืม
และเพิ่นมีแฟน มีแฟนแหละ เพิ่นคิดว่าจะสร้างครอบครัวกับคนนี้นะพี่น้องจะสร้างครอบครัวกับคนที่คบกันสี่ห้าปี และเพิ่นน่ะหาเงินส่งผู้ชายคนนี้น่ะ ไปเกาหลี
อ๋อ
แบบว่าถอนเงิน
เห็นเห็น
อืมถอนเงินแล้วให้เพิ่นน่ะไปเรียน ไปเรียนอันพื้นฐานเกาหลีเนาะมันต้องใช้ทุนแบบค่าพาสปอร์ตบ่ค่าเดินทางค่าเครื่องบินอิหยังพี่น้องหลายเดะคืออันที่อันเพิ่นรับสมัครนี่ก็เห็นคนเพิ่นเว้าว่า เพิ่นใช้เงินบริษัทน่ะห้าสิบสี่ล้านกีบ
หลายแท้
ประมาณจัก ประมาณเงินบาทประมาณเกือบเกือบแสนบาทเนาะทุนน่ะพี่น้องค่าเดินทางค่าหยังทุกอย่างเลย
เกือบแสนบาทเก้าหมื่นพู้นน่ะ
ค่านายหน้านำและบัดนี้ผู้หญิงคนนี้หั้นนะพี่น้องขออนุญาตเอามาเล่าเนาะแต่ก็สิบ่เว้าว่าบ่บ่บ่ออกชื่อว่าเป็นไผพี่น้องเอ้ยน้องโตเกียวน่ะสงสารเพิ่น หลังจากที่เพิ่นน่ะเนาะหาเงินแบบก้อนสุดท้ายว่าซั่นซะส่งให้แฟนน่ะ ไปเกาหลีก่อน หาเงินก่อนแหละพอแฟนได้เงินแล้วแหละส่งเงินกลับมาให้ผู้อยู่ทางพี้และผู้ทางพี้สิแล่นเอกสารไปนำหลังแบบนี้หั้นพี่น้อง
อืม
และบัดนี้ มันบ่เป็นแบบที่คิดน้องน้อย
แม่น
และเพิ่นน่ะถูกผู้ชายคนนั้นถิ้มพี่น้อง ผู้ชายคนนั้นน่ะ ไปเอาไปมีแฟนใหม่อยู่เกาหลีเชิงว่าบ่รู้ว่าเป็นคนเกาหลีหรือว่าคนลาวแต่ว่าผมแบบผมบ๊อบหั้นนะเพิ่นปิดหน้าไว้เนาะแบบเพิ่นเอามาลงนะเพิ่นก็เสียใจไห้พี่น้องกินข้าวทั้งน้ำตา น้องโตเกียวแล้วโอ้ อันนี้ละเนาะว่ะยามแบบคนเรารักกันนะพี่น้องแบบ อืม มันมันเชื่อบ่ได้หั้นนะพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นแบบคติเตือนใจไผหลายคนเพิ่นก็กินข้าวกับน้ำตาทุกมื้อผู้นั้นก็สิบาปพี่น้องเอ้ยแบบเฮ็ดกันได้ลงคอแบบเราก็บ่ได้รวยเราก็ตั้งใจว่าเออสิสร้างอนาคตไปนำกันหาเงินแล้วก็ส่งแฟนไปก่อนส่งผู้ชายนะพี่น้อง
ด้วยความไว้ใจเนาะ
ด้วยความไว้ใจแล้วก็รักกันเนาะแต่ว่าแบบผู้ชายคนนั้นก็รักหลัง อืม
บาปพี่น้องเอ้ย
อืม
บาป คนเราน่ะบ่ควรลิ้นกับความรู้สึกไผใด
อืม
ความรู้สึกผะความรู้สึกก็แบบว่า ความรู้สึกรักเนาะ คนสองคนนี่ แม่นอยู่รักกัน แต่จะมีอีกฝ่ายรักหลายกว่า
กล้ามันถิ่มสิพี่แล้วนุ่น แซ่บเนาะพี่น้องบ่ได้กินโดนละตำข้าวปุ้นก็ได้
กับ บ่โดนปานใด <laughs>
ก็ถือว่าโดนได้ทิศหนึ่งประมาณทิศหนึ่งนี้
แกงหน่อไม้ไข่จิโร่นะน้องน้อยเศร้ายากแล้วพี่น้อง
อิ่มแต่มื้อนั้นพี่น้องแกงสามมื้อติด
อิ่มแล้ว อันขั้นกินอย่างไรกินให้มันอิ่มแม่เพิ่นว่าแต่
แต่น้องโตเกียวอัน หน่อไม้นะจ่งไว้ แกงสู่เออหมีกับจิหล่อเออหมีว่าแกงอี
อืม
อันนี้ลวกผักอันกูดพี่น้อง ผักกูดมีวิตามิน บำรุง ธาตุเหล็ก
ผักมีวิตามินไม่ต้องกินของแพง
อืม
<laughs> ว่าซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คันมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะ บ่เห็นน้องน้อยแล้วก็อย่าแปลกใจเด้อไปเกาหลีแล้ว
เรียนภาษาเกาหลีน้อง
เป็นละ
แม่ว่าเพิ่นแน่สิ คิดหลายนำ
อันยองจโยแต่ละมื้อ <laughs> อืม คนไทบ้านเฮาเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นหลายพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นไปทำงานที่ญี่ปุ่นบ่ แต่น้องน้อยบ่สนเนาะน้องที่ไปเกาหลี
อันดับแรกน้องน้อยขอหาแฟนก่อน
อืมหาแฟนก่อนพี่น้องเอ้ย
เพื่อที่จะไปเกาหลีนำกัน โอ้ตะกี้นี่ ไปแท้ๆ แต่ว่าบ่มีเงิน
เอาสิเอาเงินมาแต่ไส
บ่มีเงิน
โตเกียวเอ้ย
อ้าวโธ่ แพงเนาะเพราะว่ามีค่าในหน้า บริษัทเด้
ค่าเดินทางเนาะ
ค่าเดินทาง
ค่าปียนต์อีก
อีกอย่างก็คือบ่กล้าขี่ยนต์ บ่เคยขี่ยนต์จักเทื่อพี่น้อง
ล่องเรือไปโตเกียว
ย้านเป็นแพนิค
<laughs> ล่องเรือไป <laughs>
เกาหลี เกาหลีเหนือ
ไปสิไปเกาหลีเหนือ
เอ้าเกาหลีจั่งซั้น
เกาหลีจักแล้วบ่ไปว่ากัน อันนั้นนะอื่นๆน่ะบ่ไปนะ
มันก็มีบ่อนเดียวแหละเกาหลี <laughs> มีสองอะ
อืม
เหนือกับใต้เนาะพี่น้อง
เออบ่ฮู้ว่าจะไปใต้หรือไปเหนือวะ เดี๋ยวเด้อ น่าจะเหนือ
เดี๋ยวค่ะ
น่าจะเหนือ
อืม
โอเค ดีอยู่ พี่น้องมือนี้นะบดมาอีกแล้ว
เพชรบ่น้อง
เพชร
น้องโตเกียวคือบ่ได้เพชร
เพชร
บดพี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกอีกล่ะ
มือที่อันเขาเจ้าบ่เกี่ยวเข้าหันแดดแท้แดดว่ะ มือนี้เพิ่นว่าเกี่ยวบดมาอีกแล้วพี่น้อง
คือว่าแดดมื้อเดียวแหละ มื้อนะคะแดดฝนบ่ได้ตกเลย
มันไปตก
แต่ว่า นี่แหละมื้อนี้สิตกอีกละที่เหลือตกทุกมื้อ
มือนี้คือแบบผลกลั่นแกล้งคนนี่แหละ
ใครอยู่เพิ่นหลายคน หลายคนแล้วเพิ่นเกี่ยวเพิ่นก็ฮุบรถพี่น้องไปปกไว้
แม่น
มื้ออื่นเช้ามากับผึ้งตากแดด
แม่นแล้ว
เพิ่นปั่นไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งเฮาน่ะยังบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเลย
ใช่ ตกมาปีนี้เนาะพี่น้องหลายๆหลายๆซองเพิ่นก็จมเรื่องแบบ ยอดวิวบ่ขึ้นแน่แล้วก็แบบว่าค่าโฆษณาก็บ่ค่อยได้เนาะพี่น้อง
แม่น
ปีนี้หนักสุดพี่น้องกันที่เว้าก็ได้ คือเฮาผัด เนาะคันสาวสุกบ่มีอีกซองหนึ่งแล้วแม่นแล้วเลย แบบว่าเฮาอั่นช่วยกันหั้นนะคือเรื่องอันเรื่องใดเฮาก็หารสามเนาะเรื่องค่าไฟเฮาก็หารสามบ่ว่าอิหยังก็ตามพี่น้องค่าอยู่ค่ากินเนาะเฮาก็ต้องได้ช่วยกันคันบ่ช่วยกันแล้วแม่นบ่รอดปีนี้หนักสุดแฮง
ช่วยกัน แม่น
คันรอดบ่รอดจั่งใดก็ปีหน้าจักว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย
ปีหน้าเฮ็ดหยัง
ปีหน้าน้องน้อยก็จะหายตัวแล้ว <laughs> แบบคือเฮาได้มาแหละเฮาได้มาน้อยอยู่แล้วแล้วมาหารสองโตเกียวกับน้องน้อยแบ่งกันหั้นนะ มันไปแฮ่งน้อยลงบัดนี้มัน มันบ่พอตันซะพี่น้องเอ้ยอืม
อ่ะคนละช่องกัน
คนละซองแฮงแบบอิ้วออกไปนี่เลยอิ้วออกไปนี่ คันคันคนละซองก็ขอให้น้องน้อยอยู่ต่างแดนจ้ะพี่น้อง แล้วน้องน้อยสิไปตั้งเอาดอก YouTube เนาะ
อืมสมัครมาจดไปเด้อ
จดไว้
ซื้อเบอร์เอาเบอร์ยังอ่ะ
เบื่อโยชโย
เอามามาดิจ้ะ เออก็เปลี่ยนเบอร์เนาะ
บางที่น้องน้อยอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้อยู่ในอย่าง TikTok
มื้อใดเพิ่นสมัครเดือนสิบเอ็ดไปเบิ่ง
โอเค
ไปถ่ายคลิปไปหนูพี่น้องไปไปหาร้านลาวก่อนว่า
ว่าสิไปหาร้านเหล้ามาติดอลีบะนี่
ไปว่าพี่น้องเอ้ยไปสมัคร
โอ้ยอัน ติดอลีวะอันขน้อยบ่มีเงินวะเออเจ้าไปฟรีเจ้า ดวงกำลังมาวะ
ไปสมัครว่ะ โอเคเจ้าได้ไปเจ้าผ่านเด้อว่ะ
เออ กระด้านหันกันนั้นแม่หวานนางให้
อันเฮายังบ่มีเงินไปนะโอ้บ่เป็นหยังเจ้าพิเศษไปฟรีว่ะพี่น้องให้เลยน้องน้อย
ไปฟรี ขน้อยขึ้นยนต์บ่ได้ ค่อยใจพิเศษเจ้าล่องเรือไปเด้อ สามเดือนฮอตเกาหลีเหนือ
ขี่ยนต์บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่เคยขี่ยนต์
เอาไปเอามาส่งไปเกาหลีใต้
บ่หลายก็ขอถึกเลขจักงวดหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเพื่อสิมีเงินไปลองขี่เครื่องบินครั้งแรกก่อน
อันนี้มีแต่หวังถือเลขอันนี้
<laughs> อีหลีพี่น้อง งวดเมื่อกี้นี่กะซื้อหกแปดออกหกหนึ่งเลยทายสองโตโอ้ยสองโตกะ
แม่นแม่นยังบ่ฮอดคิว
มีแต่ไกด์ พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ฮอดคิวพี่น้องเอ้ยเอ้าจั่งใดก็ แบบ คือว่างวดที่แล้วนี่เนาะคนที่เพิ่นถูกสิบสองล้านนะเพิ่นก็เฒ่าเด้พี่น้อง เฮาเนี่ยอายุส่ำนี้เฮาอย่าพะหวังบะบางทีเฮาอายุอายุห้าสิบแล้วจะถูกก็มี อืม นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้าโตเกียวกินหลังไมค์เอาจะพึ่ง <laughs>
กำลังแซ่บเลยพี่น้อง
เด้อพ่อแม่พี่น้องโอกาสดีกับ อย่าลืม
มาฮอดบ้านเขาแล้วเนาะ
เข้าไปติดตามในเพจลองพิมพ์เข้าไปเบิ่งว่า อ่ารับ รับสมัครคนลาวไปเกาหลีเนาะลองพิมพ์เข้าเบิ่ง
อืม
จะได้กะถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถไป ลงสมัครเวียกได้เนาะบางที่อาจจะเห็นน้องน้อยอยู่หันก่อนหมู่
<laughs> พี่น้องกับสมัคร <laughs> พี่น้องเลยเดี๋ยวเฮาสิ ไป สอบถามคนในหมู่บ้านก็ให้แม่หว่าเพิ่นไปในบ้านก่อนเนาะพี่น้องไปหาข่าวก่อน ว่าเพิ่นสมัครว่าอยู่บ่อนใดนะพี่น้องของเมืองอุทุมพรเนาะ น่าจะอยู่เซโนในเมืองนี่แหละพี่น้องเลย
เห็นน้องน้อยก็โตเกียวก่อ้นหมู่
โอ เดี๋ยวเพิ่นสิเว้าในวิทยุให้แม่หว่าพังวิทยุแหละเพิ่นสิเว้าดอกวิทยุหาสมัครอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
โอเค แม่จะบ่มัดเอาไว้บ่
<laughs> ไปเจอเฮาได้เนาะพี่น้องที่บ่อนสมัครงานเกาหลี
โอเค
ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ
ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเนาะกดไลค์กดติดแชร์กดแชร์ติดตามและ บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนาะ
ไปเกาหลีพี่น้องสบายดี
สบายดี บ๊ายบายความจริงในนี่บ่แม่นลิ้นๆเด้อพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย ไปฟรีบ่ล่ะ
ไปฟรี
บ่กล้าขี่ยนต์ <laughs> บ่กล้าขี่เครื่องบิน
บินไป
บินไปเอง